สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่วง บ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณครูเพลินค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆนะคะ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ประดิษฐ์เอประดิษฐ์อะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาฝึกขยับกายขยายสมองกันก่อนนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะคะ อ่าเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ เด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูก่อนนะคะ เราจะทำไปช้าๆก่อนนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร อ่าเรามาทำพร้อมกันอีกนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ได้ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆอ่าฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้ทำได้นะคะ จะทำให้เราฝึกสมาธินะคะ มีสมาธิในการเรียนรู้นะคะ คราวนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆนะคะ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ ชื่อกิจกรรมว่าอ่างอาบน้ำใครกันนะ เอ เราจะประดิษฐ์อ่างอาบน้ำของเรา คุณครูอยากรู้นะคะว่าเด็กๆแต่ละคนน่ะจะประดิษฐ์อ่างอาบน้ำของตนเองได้สวยงามแบบไหน จะเหมือนกับเพื่อน จะเหมือนกับของคุณครูหรือเปล่า เรามาดู อุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลย ใบงานนั่นเองนะคะ ใบงานนะคะ ใบงานอยู่ในเล่มกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ อยู่ในหน้าที่ สิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกรรไกรค่ะ กรรไกรมีความแหลมและคมนะคะ เวลาเด็กๆใช้ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้นะคะ หรืออยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่ามันแหลมและคมอาจจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ เราต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ต่อไปนะคะ สีนะคะ จะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ อ่าต่อไปเป็นกาวนั่นเองนะคะ เด็กๆได้อุปกรณ์มาครบแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมานะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ หยิบขึ้นมา หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีลงไปในอ่างอาบน้ำสี่เหลี่ยมของเด็กๆนะคะ เด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็ระบายสีนั้นนะคะ คุณครูชอบสีส้ม คุณครูก็จะระบายสีส้มนะคะ เราก็มาระบายสีกันเลยนะคะ อ่าเมื่อระบายสีเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆอยากได้สีอะไรเด็กๆก็ระบายเลย หรืออยากได้หลายๆสีเป็นสีลุ้งสีอะไรเด็กๆก็ระบายได้ตามใจชอบเลยนะคะ เมื่อเราได้ ระบายสีเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำกรรไกรนะคะนำกรรไกรมาตัดนะคะ ตัดตามเส้นประนะคะของขอบอ่างนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังในการใช้กรรไกรนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นอ่างอาบน้ำสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ หลังจากได้อ่างอาบน้ำสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พับตรงนี้เข้าไปมันจะเขียนคำว่าทากาวนะคะ ก็ให้เด็กๆทากาวนะคะ ตรงที่เขาเขียนไว้ตรงมุมนะคะว่าทากาวนะคะ เสร็จแล้วก็ให้พับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ไปติดกับอ่างด้านหลังแบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ ติดกาวนะคะ ทากาวแล้วติดไปด้านหลังนะคะ อ่าเราก็จะได้อ่างอาบน้ำที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คราวนี้ มันจะมีใบงานนะคะ ภาพที่เหลือแบบนี้ใช่ไหมคะ หลังจากที่เรา ตัด ตัดอ่างอาบน้ำออกไปแล้ว มันจะเหลือเป็นภาพเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการ ในการอาบน้ำนะคะ มี ฟองน้ำใช่ไหมคะ มีฟองน้ำอาบน้ำ มีแชมพู นะคะ มีสบู่ มีแปรงสีฟัน ก็คืออุปกรณ์ในการอาบน้ำนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดแล้วนำมาติดลงในอ่างอาบน้ำนะคะ เด็กๆเป็นผู้ชาย เด็กๆก็ตัดภาพผู้ชายมาติดนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นผู้หญิง ก็ให้เด็กๆตัดภาพเด็กผู้หญิงมาติดนะคะ ไม่ต้องติดทั้งสองทั้งสองรูปนะคะ เมื่อเราติดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้อ่างอาบน้ำแบบนี้นะคะ คุณครูเป็นผู้หญิงนะคะ คุณครูก็ตัดรูปเด็กผู้หญิงมาติดนะคะ แล้วก็จะมีแชมพู นะคะ มีสบู่ มีแปรงสีฟัน แล้วก็มีฟองน้ำที่ใช้ถูตัวในการอาบน้ำนะคะ นำมาติดเราก็จะได้แบบนี้นะคะ คราวนี้คุณครูก็อยากดูอ่างอาบน้ำของเด็กๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สีสันเป็นยังไง สวยงามแบบไหนนะคะ เด็กๆก็ทำนะคะ แล้วก็มาเอาถ่ายรูปนะคะ มาอวดมาโชว์กับเพื่อนนะคะ ว่าเหมือนของเพื่อนไหมนะคะ คุณครูอยากเห็นอ่างอาบน้ำของเด็กๆแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูมีการบ้านนะคะ ฝากให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือชุดเสริมทักษะ นะคะ เล่ม ที่หนึ่งนะคะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบสอง นะคะ ก็คือให้เด็กๆฝึกลากเส้นพยัญชนะหอนกฮูกนะคะ แล้วโยงเส้นจับคู่สระและคำที่อยู่ในสิ่งของนะคะ ที่ใช้ในการอาบน้ำให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ